ที่ ยี่สิบหก
ขอบคุณนะครับทุกคน
นะคะซึ่งงานก็จะเริ่มกันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา สิบโมงเย็นค่ะยาวๆไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันเลย
ไปปั๊มมา
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็มีของกินนะครับที่จะมา
ใช่ค่ะ
มอบความสนุกสนานให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีวงเซรั่มครับ แล้วก็มีศิลปินคือน้องพลอย The Voice
ไปแล้วนะ
ว้า
ด้วย
วน้องพลอยนี่คนน่ารักนะ
เป็นอีกหนึ่งสาวน่ารักเสียงดีแน่ผมก็เป็น
ค่ะ ก็
เอฟ ซี เขาเหมือนกัน
เอฟ ซี ตลอดนะพอพูดถึงเพลง
จะไปแล้วเนี่ย
ก็เลยบอกน้องพูดไป
ใช่น้องพลอย The Voice เสียงดีด้วยน่ารักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของน้องพลอยนะครับก็มาเราจะเจอกับเธอได้นะครับ แล้วก็ฝากกิจกรรม Shoot and Share กันด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งนะคะเราจะมีสองแฮชแท็กนะคะ
ใช่
คลาสสิก
นะครับแฮชแท็กแรกก็คืออยุธยา in Love อันนี้เนี่ยทุกคนสามารถถ่ายจากที่ไหนมุมไหนก็ได้ในจังหวัด
โรตีสายไหม
คือจะถ่าย
พระนครศรีอยุธยา
พี่การคะหนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมหนู
อาหารของอร่อย
ได้ครับ
ตามมาจากสี่ประจัน
จะเป็น
ได้ครับอ๋อมาจากทีประจันเลยเหรอ
แล้วค่ะพี่ ใช่ค่ะ
ได้
เออเรานั่งทานก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วไปโพสก็ได้แล้วติดแฮชแท็กอยุธยา
อืม
in Love ก็ได้
ได้ได้ได้ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
นะคะหรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆนะคะสถานที่สวยงามนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
อดีตมามา
ของดีของเด็ด
ใคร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 พี่เหรอ
นี่คนนี้ค่ะ น้องหน่อย
มามามา
พูดง่ายๆก็คือเราอยากจะ present อะไรที่เป็นอยุธยา
ยิ้มก่อนค่ะ ดูทำได้ยิ้มเออ
เราใส่ จะเป็นอาหารก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้
ได้หมด
ใส่ไปแต่ขออย่างเดียวขอแค่
อ่าแล้วส่งให้พ่อดูนะคะ
ขอบคุณครับ
มีตัวของคุณนะครับอยู่ในรูปภาพด้วย
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับอยุธยา in love แค่นั้นเองเปิดเป็นสาธารณะด้วย
ใช่แล้ว
คนห้ามลบด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ารูปของใครนะครับในวันพรุ่งนี้
แม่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 
เปียกเปียกตัวเปียก
มียอดไลค์สูงสุดนะครับก็จะได้เป็นโรซี่ที่พัทยาที่โรซี่พัทยาหนึ่งคืนครับ
ไม่มองเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นกันได้นะคะว่าใครจะมียอดไลค์สูง
ขอบคุณมากครับ
กันขอถ่ายหน่อยกัน
ที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในงานนี้ไม่เป็นไรนะคะฝาก
ได้ครับ ทุกคนนะครับ
เนี่ยจะส่งตรงไป
อยู่นี่ผมอยู่นี่
หน้าไปรษณีย์
ขอบคุณนะครับ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
โอ้ยขอบคุณครับ ใช่
มางานในวันนี้แล้วนะครับแล้วเราอยากจะให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันบอกต่อเพื่อนท่านที่แบบว่าเนี่ยอีกสองวันนะครับแล้วก็
เหมือนเนทใจใจเจอนะครับ
กันขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอน้องถ่ายหน่อย
เจอเราจะมาในงาน
ได้ครับได้ครับ
จบ
ใช่ขอตัวเล็กถ่ายหน่อยค่ะ
นะครับ แล้วก็เราซื้ออาหารนั่งรับประทานนั่งพูดคุยนะกับเพื่อนๆตามที่
มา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 
ไม่เห็นไม่เห็นเอาเบียร์
อาจจะแบบ ทางครอบครัว
ไปหาด้วยกันเลยก็ได้
และที่
อยุธยาเลยเหรอ
ต้องนี้ค่ะ
อยุธยานะครับ
หนึ่งสองสาม
เออ เลิศนะคือจริงๆแล้วบรรยากาศดีนะคะแล้วทางคณะผู้จัดงานเนี่ยก็จัดดี
อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่
ด้วยนะคะ
ครับ
ะ
นะคะ
ครับผมครับ
ของสดเลยนะคะใคร
กล้องนี้นะคะ
ไปแล้วนะจ๊ะ
จะซื้อไปฝากจะซื้อ
หนึ่ง
Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆนะครับ
จะทานในงานก็ได้ซึ่งวันนี้เนี่ยรายล้อมไปด้วยหลากหลายร้านค้าเลยของดีของอร่อยของเด็ดของดังนะคะกว่าห้าสิบ
หนึ่งสองสามถอยข้ามนะคะหลับตาค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกันนะ
ในโซนฟู้ดทรัคอีกสิบเอ็ดเลย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
นะแล้วก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับเราสองคนก็จะกลับมาท่องเที่ยวไปเดินไปในงานกันต่อ
เมื่อไหร่
ใช่
แต่ว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ
ครับผมขอบคุณครับ
นะมีรางวัลที่ไหนที่
มาถ่ายให้น้องหน่อยครับ
รสชาติดีนะฮะของน่าสนใจ
อืม
เอาจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมได้ไปลองชิมมา
ชิมอะไรแล้วชอบ
เออ
ขอบคุณครับ
ที่สุด
บาย
อ่ะ ใช่ไหม
ไอไออย่างยกตัวอย่างน้ำเนี่ยน้ำก็จะมีน้ำ
อร่อยไหมคะ น้ำตาลสดโอ้โห
อันนี้คือฉีกออกใช่ไหม
สดงามเลย อร่อยค่ะ เป็นน้ำตาลสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเขาใส่เป็นกระบอกนะคะ กระบอกละห้าสิบแล้วใครที่ซื้อวันนี้
ครับ
เติม refill แค่สิบบาทเท่านั้นเอง หวานอร่อยหอมมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะ งานครั้งนี้เนี่ยเราจัดด้วยกันสามวันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันแรกถ้าเกิดว่า